สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวสายนาฬิกาสำหรับ Apple Watch จาก Uniq ที่ใช้งานได้ดีมากๆ ตั้งแต่ใช้มาผมใส่ในการออกกำลังกายทุกวัน ลองทดลองทดสอบด้วยการไม่ได้ล้างสาย ตัวสายยังมีคุณภาพดี ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีกลิ่นอับ ประทับใจในคุณภาพมากๆเลยครับ วันนี้ผมมีเคสจาก Uniq ในรุ่น Heldro ออกแบบมาสำหรับ iPhone 12 และ iPhone 13 ทุกรุ่นให้เลือกใช้กันครับ ซึ่งไม่ได้แค่สวยน่าใช้ แต่ยังมีคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร เพิ่มความน่าใช้ขึ้นไปอีก เราไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันเลยครับสำหรับตัวกล่องออกแบบมาสวยน่าใช้ ด้านบนมีแบรนด์ Uniq พร้อมชื่อรุ่น Heldro ให้ทราบสำหรับเคสรุ่นนี้เป็นของ iPhone 12 Pro Max นะครับ แต่ก็มีรุ่นสำหรับ iPhone 12 และ iPhone 13 ทุกรุ่นให้เลือกใช้ครับ โดยมี 2 สีให้เลือกคือ สีดำและสีน้ำเงิน ในคลิปนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเช็คสีของเคสได้จากข้อมูลที่แสดงอยู่ด้านบนของกล่องอีกด้วยครับ ด้านหน้ากล่องยังมีตัวเคสสวยน่าใช้ พร้อมการออกแบบกริปสำหรับการถือจับได้อย่างกระชับมือ ถือใช้งานได้สะดวกได้ในมือเดียว พร้อมสายคล้องข้อมือ เสริมการปกป้อง ป้องกันการตกหล่น ไม่หลุดมือแน่ๆครับ ไม่เพียงเท่านั้นตัวเคสยังถูกออกแบบมาช่วยปกป้องตัวเครื่องจากการตกกระแทกสูงสุดถึง 10 ฟุต หรือ 3 เมตร แต่ที่สำคัญและเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มากๆ นั่นคือ ตัวเคสผลิตจากวัสดุ Micro Repel ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.9% ปกป้องทั้งตัวเครื่องและปกป้องสุขภาพของเราอีกด้วยครับสำหรับด้านหลังกล่องจะเป็นรูปตัวอย่างการใช้งานกริปและข้อมูลเพิ่มเติม เราไปแกะพลาสติกแล้วไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยครับ เมื่อแกะพลาสติกหุ้มรอบกล่องออกมา กล่องของ Uniq จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่จดจำได้ทันทีนั่นคือ ด้านหน้าจะเป็นฝาพับแม่เหล็ก ที่เราสามารถเปิดขึ้นมาได้ ด้านในจะเห็นตัวเคสชัดเจนเลยครับ โทนสีน้ำเงินสวยน่าใช้มากๆ โดยเคส iPhone Heldro รุ่นนี้มาพร้อมกับจุดเด่นเฉพาะตัว นั่นคือกริปด้านหลังของเคสทำให้เราถือจับเครื่องได้ติดมือมากขึ้น พร้อมช่องด้านล่างสำหรับร้อยสายข้อมือ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ภายในกล่องยังมีแถบกริปสีเทาเพิ่มเติมให้เราเลือกใช้ พร้อมสายคล้องข้อมืออีกด้วยครับสำหรับด้านในของฝาพับ ก็แสดงให้ทราบถึงประโยชน์ในการใช้งานกริปที่ช่วยให้เราถือจับ iPhone ได้แน่น ถือจับได้ถนัดมือมากขึ้น ใช้งานจอใหญ่ได้สบายๆ จะใช้ในแนวตั้งหรือแนวนอน ดูคลิปหรือถ่ายเซลฟี่ก็ถือเครื่องได้อย่างปลอดภัย มั่นคง ติดมือไม่ต้องกลัวตกหล่นเลยครับ แล้วตัวเคสจะเป็นยังไง ทั้งวัสดุ รูปทรง จะใช้งานได้ดีแค่ไหน จะถูกใจแฟนๆ iPhone หรือไม่ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ เราไปใส่เครื่องแล้วไปดูการใช้งานกันครับ หลังจากที่ใส่เครื่องเข้าไปในตัวเคสแล้ว ถือได้กระชับมือติดมือพอดีมือมากๆเลยครับ ปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องก็กดใช้งานได้สะดวก ช่องต่างๆด้านล่างก็เจาะช่องมาพอดีสะดวกใช้ สำหรับบริเวณด้านหน้าจอภาพของตัวเครื่องก็มีการยกขอบสูงขึ้นเล็กน้อย เวลาวางเครื่องคว่ำหน้าหน้าจอไม่สัมผัสโดยตรงกับพื้นผิวเรียบที่เราวาง มั่นใจได้เลยครับ เราไปดูที่ด้านหลังของตัวเคสกันบ้าง บริเวณช่องเลนส์เจาะช่องมาดี ยกขอบสูงกว่าเลนส์ช่วยปกป้องเลนส์กล้องของ iPhone ของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใส่กรอบครอบเลนส์ก็สามารถทำได้สบายๆครับ และจุดสำคัญคือ grip ด้านหลัง หรือแถบ FlexGrip ที่ออกแบบมาดี มีความแข็งแรงทนทาน มีความยืดหยุ่นใช้งานได้สะดวก รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 14.5 กิโลกรัม ปลายทั้งสองด้านยึดด้วยพินสแตนเลสแข็งแรงทนทาน ภายในกล่องยังมีแถบ FlexGrip สีสันอื่นๆ มาให้เลือกใช้กันได้ตามสไตล์ด้วยครับ ด้วยแถบ FlexGrip นี้ทำให้เราสามารถถือจับเครื่องได้อย่างแน่นหนายิ่งขึ้น มั่นใจยิ่งกว่าเดิม สามารถสอดนิ้วเข้าไปใน grip เพื่อการยึดจับเครื่องแบบติดมือไม่ตกหล่นง่ายๆ เวลาใช้งานก็สามารถหมุนหน้าจอทั้งในแนวตั้งและแนวนอนได้สบายๆ และทำให้การพกพา iPhone ใช้งาน iPhone ในกิจกรรมต่างๆทำได้สะดวกยิ่งขึ้น หมดห่วงว่าเครื่องจะหลุดมือตกหล่นได้ง่ายๆเลยครับ ด้วยเคส Uniq Heldro รุ่นนี้จากนี้ไปเพื่อนๆจะหยิบจะจับจะถือ iPhone ก็ทำได้อย่างปลอดภัยมั่นใจยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะใช้งานเครื่องในแนวตั้งหรือแนวนอน เครื่องจะอยู่ติดมือเสมอครับ และหมดปัญหาว่าจอเล็กหรือจอใหญ่ก็ยังสามารถควบคุมการใช้งานในมือเดียวได้สบายๆเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาเคส iPhone คุณภาพดี เคส Uniq Heldro เป็นเคสอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ น่าใช้ ทำให้การถือจับเครื่องกระชับมือยิ่งขึ้น ในราคาสุดคุ้มเลยครับ โดยมีให้เลือกใช้ทั้ง iPhone 12 และ iPhone 13 ทุกรุ่น เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและลิงก์ในการสั่งซื้อ ได้จากคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ครับ ผมไม่ได้เป็นร้านค้านะครับ ใช้เอง รีวิวเอง ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ